คนจะล้อว่าเวลาขึ้นรถใครเนี่ยจะรู้แล้วว่าไอ้แจ็คนั่งเบาะนี้
ทำไมอ่ะ
รังแคร่วงไง <laughs> ผมไปไหนนะคนจะดูออกแล้ว
ไม่แล้วทำไมเราไม่ดูแล
ผมก็เลยแต่งเพลงไง
เพลงชื่อว่า
สะบัดขุยสะบัดขุย ปล่อยปีหน้าสะบัดขุยคือชีวิตเราตั้งแต่วัยเด็กเลยที่เราสกปรกเราชอบสะสมเล็บเราตัดเล็บเสร็จแล้วเราจะเอาใส่ในขวดแล้วก็ขี้หูจริงๆ
มึงทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหสะสมสิครับหายากนะครับ <laughs> จะไปจีบหญิงปกติเราจะเปย์เงินใช่ป่ะ
เออ
ผมจะมาสะบัดขุยอ่ะคนไหนมัน
ฟีดกับใครฟีดกับใคร
เรา search ก่อนไงนักร้องคนไหนสกปรกก็มีแจ๊สชวนชื่นมา
เออ
feat แล้วก็แวนโก้ ก็3คนเนี่ย
มึงนี่นะ
เอาเพราะพี่แจ๊สเขาก็เป็นใน
จะเป็นรังแคเหมือนกันแล้วแวนโกเขาเป็นอะไร
ใช่ โอ้โหมาเลยครับ ทั้งแถบ
ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้เลย
นี่ขอของดาราครับ
ตรงนู้น
อ๋อเบาได้เบาโอเคโอเค
ดูของกูก่อนแล้วก็อย่าลืมไปกดอันนี้ด้วย ขอของดาราจ้า